เสียงผมเหมือนดิมนะ
ใครบอกว่ามึงเลิกคบเขาไป เพลงเก่งเวลาร้องคาราโอเกะ
เอาขาหมูเลยเมื่อกี้บอกโกหก เฮ้ยไอ้บ้า
เฮ้ย เอาไป
มีไหม เอาสวัสดีครับ
สวัสดีฮะเชิญนี่คุณคุณนั่งฝั่งโน้นคุณนั่งฝั่งโน้นมาแล้วไปกินข้าว
ไหนวันนี้ร้องเพลงอะไร
ยังมึงรีบอ่ะโอเค
ยักยักเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนใส่แมสใส่แมส
แต่แม่นะช่วงนี้ก็เป็นโควิด
ใส่แมสใส่แว่นด้วย
อะ
ใส่แว่นด้วย
วันนี้ช่วงนี้เท่ไง
ก็คือไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้แต่งตัวก็แต่งซะหน่อย
ใช่
วันนี้นะมารับเพื่อนแจมนะครับเพื่อนแจมกับเพื่อนมิกไปทานข้าวไปซื้อข้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีนะสวัสดีนะ
ผมแจมครับมีชื่อเสียงในวงการนิดนึงฮะ
อะไร
วงการตลกครับแม่นึง
แล้วปกติอยู่แถวบ้านมึงมีอะไรกินวะ
โหเยอะของแถวนี้ราชพฤกษ์กับของเยอะมากผมเดี๋ยวผมจะพาไปนะคุณโต๊ด
แล้วอยู่บ้านมานานยัง
ก็อยู่ตั้งแต่เกิดนะ
กูหมายถึงช่วงโควิดเนี่ย
คือช่วงนี้อยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะก็อยู่เล่นเกม อาร์ โอ วี ทำหาธุรกิจทำไปก่อนแถวนี้มีร้านครัว song หนึ่งร้านร้านดังขับมาจากต่างประเทศเนี่ยแม่งมาต่อคิว
ปกติมึงชอบร้องเพลงปะ
ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยอยากร้องเพลงเท่าไหร่
มึงรู้ปะเนี่ยที่กูชวนขึ้นมาเพราะอะไร
มึงชวนกูร้องเพลง
เออปกติมึงชอบร้องเพลงอะไรแบบแนวไหน
อ๋อ ชอบแนวแจ๊ส
ปุ๋ย
แจ๊สสปุกดิกปอกยองปุ๊กปุ๊ก
แล้วคุณมีอ่ะคุณมีชอบชอบเพลงแนวไหน
แนวฝรั่ง
คนเขาเรียกว่าสากล
สากลแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นร้องคาราโอเกะเพื่อนอย่างเงี้ยก็จะชอบเพลงไทยเพราะว่ามันร้องได้ทุกคน
เพลงเก่งตอนร้องคาราโอเกะคือเพลงอะไร
ของ Tattoo Colour
เออ
เพราะมีคนบอกว่าเสียงผมเหมือนดิมนะ
ใครบอกว่ามึงเลิกคบเขาไปเหรอ เฮ้ยมึงชอบเกาหลีปะ
ชอบไปเที่ยว
หมายถึงเพลง
เป็นเพลงแบบพวกของบิ๊กบงบิ๊กแบงอะไรอย่างเงี้ย feel แบบบิ๊กแบงเพลงอะไรนะ haruharu
แต่ร้องเพลงสักเพลงหนึ่งก่อนเพราะว่าเพราะว่า อะไรอ่ะ
ทำสติให้ชาติอยู่
เสียงดุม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 เขาจะร้องเพลงกันอยู่ดีๆก็ช่วยชาติเพลงเก่งเวลาร้องคาราโอเกะ
เออ เออ เอาขาหมูเลยเมื่อกี้บอกโกหก เก่งๆเลย เออ
เฮ้ย สนุกเลยเฮ้ย
อะไรนะ เฮ้ยไอ้บ้า
เฮ้ย เอาไป
มีไหมเอาไว้กลางวัน
เอาไว้ คำว่า ที่เราลง
ที่เราลงไหล
ร้องสิไอ้สัตว์
ต้องการสิ่งไหน
สิ่งใด จะใช้รีบมา
ที่รักอะ
ที่รัก ได้ไหม
เจ๋งไหมอะ
รถกูสั่นจังวะ
อันนี้คือวิธีการที่เราร้องคาราโอเกะแบบนี้จริงๆ
ใช่ใช่รักรักรักฉันโกหกสินะ
ตอนตอนขอร้องเพลง
วันนี้
ทุกถ้อยคำที่จะ
โอ้ย โอ้ย
เนื้อมึงผิด
ต้องการ
พี่ลมพร
บอกว่า ไม่เฮีย
ทำยังไงให้เพลงแบบนี้เป็นลูกทุ่งได้นี่คอนเซปต์คาราโอเกะคือคา
คาราโอเกะคือเราร้องเพลงบนรถค่ะเราร้องเพลงบนรถเรามีไมค์นะถ้าเป็นเพลงเป็นเพลงแบบสไตล์เราอ่ะ
คือ เอ้ยคอนเซปต์ดีนะ ผู้สาวขาเลาะไงเหรอ
อ่าผู้สาวขาเลาะไปไหนต่อไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราไปกินฟาสต์ฟู้ดกัน
โอเค
ถามว่าได้ช้อปปิ้งบ้างไหม
ชอบแต่น้อยลงน้อยลงเยอะมากเพราะว่า
เพราะว่ามันไม่ได้จะใช้ออกไปไหน
เออมันมันไม่ได้ซื้อไปไหนอ่ะ
มี plan ไปเที่ยวไหนไหมหลังจากโควิด
โอ้มึงพูดถึงชาติหน้านะ
<laughs>
มึงเคยบอกทางใครแล้วเขาขับรถชนไหม <laughs> มีคนเคยทักว่าหน้าเหมือนดาราปะ
กลัว
เออดาราอะไรวะ
มีมี ดาราตลกอ่ะ
มึงมึงว่าแจมเหมือนใคร มึงว่าแจมหน้าเหมือนดาราคนไหน
มีคนบอกกูหน้าเหมือนนิกกี้
โอ้โหไอ้เหี้ยเขาจะมาฟ้องเอานะ
นิกกี้ล่ะ
nickynachat เหรอ นิกกี้พิมพ์ไม่ใช่
ไม่ไอ้แจมันเหมือนมันเหมือนไอ้นี่เรื่องนี้ดังมากนะ
รู้กัน
เรื่องอะไรก่อน
เรื่องมันนี่ไฮ
เอาดูโร
อัลดูโรไอ้เหี้ยขอขึ้นภาพอัลดูโรตรงเนี้ยแล้วเทียบกับแจมแจมมึงถอดแว่นเดี๋ยวนี้ ถอดแว่น เออ เพลง บี ที เอส นะตอนนี้กูกำลังอิน
อ๋อ
บี ที เอส
โอ้โหมันขึ้นแล้วมันจะกลัวโควิดหรือ
ไม่หมายถึงไม่ใช่รถไฟฟ้าไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอาไม้มา
เช็คอิทดาวมาเฮาเออ
เออ เราเป็นผู้สาวขาเลาะ
ในมือสาวขา หัวใจ
หัวใจน้องนี้ก็มีแห
น้องนี่ก็มีแหง
ง
ผู
รู้ว่าอายนี่เขาน้องสอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าบอกว่าจะพากูผิดได้ปะ
้ว่าให้เขา สีเบิงไว้เยอะว่า
เสียชื่อนักร้องแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
แต่ว่า
เราเลิกกัน สาวขาเลาะอยากเป็นผู้สาวอายเพลงนี้มันอาจจะเกินตัวมึงไปนิดนึง ถ้าหากว่าเธอ
หากว่าเธอ เธอนั้น
นั้นโอเคโอเคโอเค
เธอข้างเธออะไรนะ
มันไม่ได้แจม รับกับรับอันนี้กันพี่ชอบเพลงอะไร
เสกโลโซครับเสกโล
เหรอ
เสกโลโซ
โซเออดีดี
ดีดี
ลาละนายเหรอลาละนายเหรอ
ชอบเพลงไอ้สิบสี่ครั้งอ่ะพอรับของก็เออแอลกอฮอล์หน่อยก็โอเคถือว่าดี
ไปไหนต่ออะคะไปไหนต่ออะ
ต้องเติมพลังนะ เอาเข้าบ้านแล้วเพราะว่าวันนี้มามามารับมาซื้ออาหารกินเสร็จแล้วก็คือเดี๋ยวพากลับบ้านละไงอะไร
อ๋อเสร็จแล้วเหรออ๋อจบแล้ว
ไอ้นี่มึงกลัวอะไรเนี่ยช่วงนี้คนเป็น panic
กินเสร็จแล้ว
โอเค
จัดสักหนึ่งบทเพลงว่ามาเพลงที่ชอบร้องคาราโอเกะที่มันต้องร้องจริงๆเกินตัว
มา สิบสี่ครั้ง เธอทำให้ฉันนึกถึงตอนสิบสี่
ไม่อะไม่ไม่ ยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กัน
ลาที่เราใกล้กัน
จับมือเธอไว้ข้างใจฉันทุกนาที
ข้างใจฉัน เธอทำให้ฉันรู้สึก
อ๋อ
ตอน
สิบสี่อะไรอะ
เมื่อกี้ร้องผิดอะดิ
ใคร
กู
ฉันมีแฟนคนลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง
เหมือนสิบสี่
อารมณ์แบบนี้มันหายไป สักพักเอา หกหกหักหกหกหัก
ฮะ ฮะ
ตาย ใน ปกฟองจากรอยยิ้มที่เธอส่ง มา
Come on
จากเวลาที่เราใกล้กัน
that's beautiful
จับมือเธอขึ้นเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่
โอ้ครั้งฮือครั้งฮือ
ก็ดีนะครับเพลงนี้หนึ่งสิบสี่ครั้ง
ความรักครั้งแรกของมึงเมื่อไหร่
สิบสี่ครับ
ทุกนาที
เดี๋ยวชมสก่อนครับ
ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่ครั้งโอ้โหเปิดกระจกด้วยให้ข้างนอกได้ยิน
ลึกๆข้างในมันวันมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหม ฉัน สี่ครั้ง ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่
ตอน
สิบสี่
ตอนสิบสี่
เอ้ยวันนี้ฉันมีแฟนคนแรก
แฟนคนแร
โอ้ เออ เอ้ย
เพลงนี้ผมผมชอบนะอยากร้องเพลงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวถึงบ้านก่อนเดี๋ยวถึงบ้าน เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ยไอ้พอแล้ว
โอเคโอเคอ๋อนึกว่ามัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เราไม่ได้สักคำเลยนะ
เอา haruharu ได้ปะไม่
เฮ้ย go go บ้านมึงไปไงนะ
กับรถกับรถ
ก็คือที่เล่นมาทั้งหมดกาเด่นคนเดียวเลย ก็คือกาเด่นคนเดียวเลยกูก็ตั้งใจขับรถมึงก็กาเด่นเลย
อ่ะ เอาเพลงอะไรนะ บี ที เอส เหรอ
ไม่เอาเพลง
ไม่ใช่ดูดูดู
ดูดู
อ๋อ
เวท
เนี่ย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 
คือเวลาเราร้องเพลงไม่เป็นอ่ะเราทำท่าเซียนไว้คนจะคิดว่าเราเท่
ใช่
โหวตเข้ามานะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อายอาย
ส่งกันเข้ามาเยอะๆครับข้อความจะให้พวกเราหุบปากหรือว่า
ถ้าลองไม่ได้มันก็อย่าร้องมันเกินตัว
New York Concrete jungle where dreams are made of.
There's nothing you can do. I love New York, New York, New York, New York.
นี่ถ้าเป็ด
Bye bye.
ก็จบไปแล้วนะวันนี้สนุกมากโต๊ด
นะอีเพลงเนี่ยเอาไมค์กูมา My heart to go for goodness sake, but mama don't like
Goodness, my mama don't like you and she likes everyone.
But she's like everyone
Didn't see what's going on, but now I know the way you look that much.
and you see what's going on. You look that much.
Oh baby, you should go and love yourself.
โอเค อ่ะฝากผลงานฝากผลงานมีกิจการอะไรให้ติดตาม
มีธุรกิจยาสีฟันเม็ดที่ตอนนี้กำลังรักโลกเลย แล้วก็จะมีร้านอาหารนิดหน่อย อาหารตับบดหรืออาหารกินง่ายทั่วไป เป็น lifestyle food เป็นแนวแนวอาหารใหม่นะ ก็ติดตามได้ โอเคก็เดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆแล้วกัน
โอเค
ผมแจมทีทัศน์นะ
คนมีชื่อเสียงว่ะ
คนมีชื่อเสียงอะ
คนมีชื่อเสียงแจมทีทัศน์ nickynachat นี่
ฝากกดไลค์กดสับตะทุกด
เอ้ย
subscribe เฮ้ยถูกแล้ว
เอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตาม อี พี ถัดไปเราจะเป็นใครมาร้องคาราโอเกะเราจะไปรับใครไปทานอาหารหรือไปทำอะไรติดตามได้นะจ๊ะกับช่อง Tose Official กับรายการ
คาราโอเกะ
คาราโอเกะ
อ่ะเราก็มาถึงร้านอ้าวนี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิกูตีวง
อ๋อโอ้โหเหี้ย
วงมึงใหญ่ใหญ่
ไม่ตีเป็นวงใหญ่เลย
มึง อ่านอ่านสคริปต์ อ่าน
โอเค อ่ะมึงก็ขับตั้งใจเลยทีนี้ไม่ได้ร้องเพลง ถึงรหัสอะไร
กู make a U-turn
อ๋อ